สวัสดีค่ะ จะลงไปดูในนั้นมีดอกไม้อะไรโผล่ขึ้นมาบ้าง แล้วก็เผื่อมีเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดเจลลี่ค่ะ ยังไม่เคยเดินมาด้านหลังนี้สักครั้งหนึ่งนี่ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เดินมา ต้นไม้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันไม่มีต้นเบิร์ช ไม่แน่นะ อาจจะเจอเห็ด ยังแห้งอยู่ โห แมวเขาหาย แมวดำหายประกาศ โห น่าสงสารเนาะ แมวหาย เนี่ยค่ะ โอ้ เขามีต้นไม้เยอะเหมือนกัน จะมองดูเผื่อเผื่อมีหูหนู แต่ถ้าไม่มีน้ำอยู่ใกล้ๆนะ ยากที่จะเจอค่ะ ฝั่งนี้ไม่มี ลองดูข้างล่างนิดสิ ว้าย หมาโย่งเดินตามหลัง ดูข้างล่าง ดูที่ตอนี้สิ ตอนี้ก็ไม่มีซากอะไรเลย อ๋อ แต่มีไก่งวงค่ะ แต่ว่าไก่งวงแห้ง ไก่งวงแก่ค่ะ เนี่ย สวยด้วยนะ ดูสิ สวยด้วยนะคะเนี่ย ไหนดูข้างหลังสิ นู่นน่ะ ยังขาวอยู่เลย แล้วแก่เต็มที่แล้วค่ะ ไก่งวงเนี่ย ถ้า ถ้าแก่ได้ขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่มีใครเก็บ เน่าเลยค่ะ จะแห้งผุเน่าไปเลย สวยนะเนี่ย โอ้โห แดดจ้า เยอะด้วย ตรงนี้อีกค่ะ นี่ดำปื๋อเลย สีเข้มเลย เพราะว่าแก่จัด มีอะไรอีกไหม โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิ เนี่ยค่ะ ขาว ที่เหลืองนี่ไม่ใช่เขาเน่านะ เพราะเขาแก่แล้วอีกอย่างหนึ่งอากาศเย็น ดูสิเนี่ยค่ะ โอ้ จะเอาไป จะเอาไปต้ม เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้ว แล้วตรงนี้เป็น park ก็เลยไม่กล้าเก็บ ถ้าเป็น park นะคะ เดี๋ยวพวกเรียกตำรวจแล้วซวยเลย จะเก็บไปแค่นี้ละค่ะ จะเอาไปต้ม นู่น อืม อ๋อ <laughs> กินไม่ได้ซะละ ลงมาใหม่ ลงมาใหม่ นั่นน่ะ กระดิกหางใส่ นี่ อ้วนอ้วน ตัวอ้วนมากเลยกระรอก ที่นั่งอยู่ข้างหลังนึกว่าหมานั่นน่ะค่ะ น่ะ เขามาหาขนมปังอีกตัวหนึ่งค่ะ หู อ้วนจังเลย อ้วนบึกเลย ไม่ขยื่นเลยค่ะ ไม่ขยับเลย <laughs> กระรอกในพาร์คส่วนมากจะเชื่อง โอ้ อ้วนมากเลย ไม่ขยับเลยจริงๆค่ะเนี่ย ว้าย จะดูซิว่าเขาจะขยับไหม เป็นอะไรเหรอ ถึงไม่ขยื่นเลยฮะ อ้วนจริงๆ ไปละ สูงมากนะคะ มองจากตรงนั้นลงมาเนี่ย ขาเข่าสั่นเลย มันสูงค่ะ นั่งนะหางไก่งวงค่ะ เบิ่งดูข้างหลังเป็นสีจังใด เฒ่า โอ้โห เฒ่าคักค่ะ เพราะว่าบ่มีไผเก็บเลยนะคะ เนี่ย คันบ่มีไผเก็บเขาก็จะเฒ่าหลุดไปจั่งซี้ หลายอยู่เด้นี่ค่ะ เห็นจั่งซี้ เห็นจั่งซี้เก็บนี่ได้หลายนะ พู้นน่ะ แต่บ่กล้าเก็บเพราะว่าเฒ่าแล้วค่ะ แต่อันนี้ติค่ะเนี่ย อันนี้ที่แม่นเห็ดนางรมบ่นี่ จะลองดึง ลองดึงดอกนี่ ว้ายแม่นอยู่เด้อค่ะนี่ แม่นอยู่ค่ะ นางรมสีขาวนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้อากาศเย็นเฮ็ดเพิ่นเป็นสีนี้ อันนี้เก็บค่ะ เพราะว่าคันบ่เก็บก็เน่า แล้วเดี๋ยวปีหน้าเพิ่นก็เกิดมาใหม่ค่ะ นี่ นี่ เก็บ นี่ แม่นบ่เก็บก็เน่า ว้าย เดี๋ยวปีหน้ามาจ่อใหม่ ฮู้แล้วล่ะค่ะ หม้องนี้หม้องใดนี่ ฮู้ล่ะ ว้าย เนี่ยค่ะ อันนี้ตอโอกแน่นอน เดี๋ยวปีหน้าก็เกิดใหม่ค่ะนี่ เขาเอากล่องกระดาษมาเฮ็ดให้ เอาเฟือง เอาหญ้าแห้งเข้าไปห้องไว้ให้เพิ่นอยู่ เพิ่นน่ะ เพิ่นนั่งกินข้าวไปแล้ว ต้านลมเกือบบ่ไหว คน งอีหลีค่ะนี่ลมแห้งแห้งค่ะก็ได้ยินเสียงเว้าบ่รู้อันนี้ตะโกนเอาเด้อค่ะ แห้งแล้วพอลมแห้งมันจะเย็นนะคะน้ำที่เห็นนั่นแม่น้ำฮัดสัน เราตรงข้ามที่เห็นเป็น ตึกๆนั่นเป็นเมืองหนึ่งของรัฐนิวเจอร์ซีย์ค่ะ นี่นะคะ เห็นน้องทยาเก็บเราเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ปกติจะบ่เก็บนะคะ มันจะมีอยู่หลายหลายปกติจะบ่เก็บ เห็นน้องทยาเก็บคือเป็นตาแซ่บแท้ เก็บกันหน้าสันดอก จะเก็บไปกินหัว นะคะมันมันดึง คันดึงมันต้องดึงขึ้นขึ้นขึ้นมาเบิดจังสิ เดี๋ยวลองกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหงายหลังโอ้ยยังน้อยอยู่บ่เอาละค่ะนี่ต้นสัตว์ยังน้อยๆอยู่กบขึ้นคือเก่า หัวยังน้อยน้อยอยู่ค่ะ ยังจะมีหลายปันไดค่ะ หูหนู ตั้งใจมาป่านี่จะมาเก็บ หอมป่านะคะ เห็นน้องทยาเก็บเป็นตาแซ่บ โอ้กรอบ กรอบเลยค่ะ หันเลี้ยวมากที่ยังเห็นหลายก็หนีอยู่ น้ำกุหลาบหลายโพดนี่กรอบเลยค่ะนี่ คุณนะคะน้ำกุหลาบ น้ำกุหลาบทั้งนั้นเลย ลมแห้งมันละกรอบอ่ะนี่อ๋ออันนี้บ่กรอบค่ะอันนี้ไข่อยู่ยังนิ่มๆอยู่ อืม มาของถุงมือซ้ำ นี่ เหี่ยซ้ำจ้ะ หมาน้อยสั่นอยู่โดดโดดอยู่ค่ะเลยต้องเอาใส่ไปในกระเป๋า เราใส่เสื้อน้อยบังให้ซ้ำนะ มันลมแห้งค่ะ มองนี่บ่แม่นว่าใกล้ บ่แม่นว่าใกล้ ลำธารเด้ค่ะนี่ใกล้แม่น้ำใหญ่เลยนะมองป่านี่ค่ะ ไปเห็นพระพุทธรูปคนเอามา เพิ่นมา มองหันนะคะก็เลยไปไหว้ค่ะ โอ้อันนี้หลายอยู่เด้อนี่ หลายอยู่ค่ะ แต่มันบ่ถนัดหมาน้อยตัวนี้ติค่ะ บ่เอามากะแล่นนำ อย่าสงสัยถุงเด้อค่ะ <laughs> ถุงอันนั้นเด้อนะคะนี่ ถุงที่เอามาจากกล่อง กล่องที่เขาเอาไว้ ที่เคยถ่ายให้เบิ่งดู๋ๆน่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ถุงอันนี้ อืม อุ๊ย กรอบเบิด เพิ่นกรอบ กรอบก็เอาไปแช่น้ำ เดี๋ยวก็พอง ล้างออกง่ายง่ายค่ะ อุ๊ย หลายอยู่เด้อค่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะค่ะ เต็มขอนเลยนั่นน่ะ พู้นน่ะค่ะ โอ้ หลายอยู่เดะน่ะ ถุงมือมันใหญ่โพด มันละหยิบบ่ถนัด คันบ่ใส่ถุงมือนี่เปื้อนเบิดเด้อค่ะ อุ๊ย ขอนใหญ่ หลายนะเนี่ย ยังบ่เสียเด้อค่ะ ยังบ่เสียเลย เพิ่นถูกน้ำ เพราะว่าช่วงจักมื้อวานเนี่ย มื้อก่อนเนี่ยค่ะ ที่เป็นสโนว์น่ะ เนี่ยค่ะ ยังบ่เสียเด้อล่ะค่ะ โอ้ พู้นน่ะ อันนี้เป็นเจลลี่สีน้ำตาล อันหวือๆนั่นลม เสียงลมค่ะ เบิ่งดูพู้นน่ะ ว้าย บ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อ หลายอีหลีค่ะ เฮ้ย ถุงมือก็ใหญ่โพด มันบ่ถนัด นี่ต้องเอามาพาดไว้ขา ที่เป็นหูหนูดอกที่เป็นงามงามน่ะบ่มีเลยค่ะ อยู่ทางนี้ จะเห็นแต่เป็นเจลลี่จั่งซี้ล่ะค่ะ กับที่เป็นแบบคือจั่งปีกค้างคาวจั่งซั้น อันที่เป็นงามงามเป็นคือถ้วยนั่นบ่มีเลยค่ะ มันแปลก ทั้งทั้งที่อากาศหนาวคือกัน คันบ่มี โอ๊ย ลมแรงเป็นตาหน่าย เป็นตาย้าน งามนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะงามนะ คนที่เขาเอาไปไปแต่งบ้านนะคะ เขาจะเอาไปพ่นพ่นสีแล้วเอาไปแต่งบ้าน งามนะว่ามันขี้หายนะนี่อุ้ยหนัก หนักเป็นอนายซึ่งปกติ พวกเห็ดยาต่างๆเนี่ยค่ะ เวลาเอาไป เวลาแห้งแล้วเนี่ยจะเบาเบาเบาค่ะ โดยเฉพาะหลินจือเนี่ยเบาเบาทุกอย่างเลยแต่ว่าอันนี้บ่เบาเลยค่ะ โอ้ คิดว่าอาจจะว่าเป็นเห็ดขาโอง เป็นเห็ดพวกเห็ดยาชนิดหนึ่งนี่แหละค่ะ ที่เพิ่นแห้งแล้วก็เลย <laughs> สุดปัญญาที่จะทายที่จะทายออกว่าเพิ่นเป็นเห็ดหยังค่ะ ลมแห้ง แห้งแห้งลมค่ะ ย่างบางหม่องนี่บางจุดนี่เกือบล้มต้านลมบ่อยู่